สีข้าวใส่ถังไว้ท่ามา ลูกหลอยเทเอาข้าวจากถังใส่ถุงพายย่างหาขายอ้อมบ้าน ได้ยี่สิบบาทก็เอา ห้าสิบบาท หกสิบบาทก็เอาว่าแต่ได้ไปซื้อม้าสูบ อยู่ฝั่งทางพี้ดอกหวา ฝั่งทางพู้นคือสิบ่เป็นดอก หิวนอน บ่ติดแก้วบ่ บ่เดะ เราล้างออกตั่ว ล้างหลายหลายน้ำ แก้วเหลืองเหลืองเซาเหลืองเดะ คราบ คราบกาแฟคราบชาติดมา สีสดงามงาม ล้างน้ำเดียวมันก็ติดแหล้ว ล้างสามน้ำ เอาซันไลต์ล้าง น้ำยาล้างจานล้าง ล้างออก คราบ คราบชาคราบกาแฟติดนี่ออกเบิด เกลี้ยงมินลิน เข้าท่าอยู่ เพราะว่ามัน มันเกาะแน่น คันบ่เอาแช่ไฮเตอร์มันบ่ออก กะละมังคือกัน กะละมังดำดำ กะละมังเป็นขี้ตะลึนดำดำ แช่เลย เกลี้ยงไหมลอย ใส่จางหลายก็บ่ออก ออกอยู่ออกบ่เบิด ถ้าใส่ให้เข้มข้น คราบดำดำมันนี่ลงไปอยู่ก้น ดำปื้อปื้อ แช่โดนเกาะคืนคือเก่าเดะหั้น ตะงึดคือกัน คันแช่ลวงแช่เลย นานล้าง คราบดำซุมมันร่อนออกมานี่เกาะคืนคือเก่า ช่วงมันร่อนออกใหม่ใหม่เบิดเบิดนี่ต้องไปล้าง ล้างออก คันนานไปล้างนี่ไปคาเล่น คาหัวอยู่หั้น คิดพ้อจั่งสิกลับมาล้าง มันเกาะคืน แปลกของมันคือกัน ออกแล้วว่ามันสิบ่คืน คืนคือกัน เกาะคืน บ้า อันนี้ข้อยมันคือก้มลงก้มลงมันเมา จักนาทีล่ะ ซาวสามนาที ซาวห้านาทีเซา เจ้าอยากไปก่อนก็ไปโลดเด้อนี่ ซาวห้านาทีแล้วก็เซา เดี๋ยวนี้ซาวสามแล้ว เฮ็ดไปซื่อดอกมันบ่มีคลิป บ่มีคลิปลงคลิปสดนำบ้านนำเมืองเขา เลยไลฟ์สดพอได้ว่ามีวิดีโอนำหมู่ หามีรายได้ ไคกว่าสิบ่มีคลิป ไฮไลต์ห่าลางโตเขาเจ้าก็ให้หลายอยู่เดะ ข้อยหั้งลืมกด ลางเที่ยไฮไลต์ ไฮไลต์ละสิบเจ็ด สิบสอง สิบสามก็มีอยู่ เขาเจ้าให้ ค่าทำงาน เขาเจ้าจ้างเราทำงาน ผู้ใดบ่ลืมอย่าลืมคิดพ้อกดเด้อไฮไลต์ยามไลฟ์สด เขาเจ้าให้ค่าเมื่อยอยู่เดะ ค่าเฮ็ดไฮไลต์ได้หลายเติบอยู่ หลายเซ็นอยู่ เล่นไปเล่นมาก็เริ่มคร้าน คร้านฮอดไปหาเล่นนำหมู่ เอาไปเอามา เทิงคร้านไลฟ์เทิงคร้านไปหาเลาะเล่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ดาย